การเมืองทุนธุรกิจอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาก็ไปซื้อที่ดินตอนนั้นไร่ไม่เกินล้านอ่ะ
ประมาณ1 ล้าน
ก็ไปซื้อกันอุตลุดไปหมด ก็มันก็ถูกเปลี่ยนมือมาเรื่อยๆแล้วเริ่มถูกเปลี่ยนมือมาเรื่อยๆ
ครับ
จากที่ที่ควรจะเป็นของชาวบ้านนี่ก็ไม่มีแล้วชาวบ้าน
คือถามว่าเปลี่ยนได้ไหมได้เพราะตามที่เขาชี้แจงนั้นเนี่ย กี่ปีแรกนะพี่โก้ที่ครบกำหนดแล้วก็เอาไปออกเป็นนส3 เป็นโฉนดได้พอเป็นโฉนดได้ต้องถือครองอีก5
5 ปี
ปีหรือไงถึงจะมีการจำหน่ายจ่ายโอนก็ครบทั้งหมดนะฮะแต่ทีนี้คำถามก็คือพื้นที่ตรงนี้ชื่อก็บอกชัดอยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่นิคมสร้างตนเองนะวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่ต้องอพยพออกจากถิ่นฐานเดิมของตัวเองตอนสร้างเขื่อนลำตะคองเนี่ยมีที่ทำกินนั่นคือวัตถุประสงค์หลักแต่ในเวลาต่อมาปรากฏว่าผู้ที่อาศัยและครอบครองอยู่ณเวลานี้ที่ยืนยันว่าที่ทุกแปลงที่ดิฉันซื้อมาที่ผมซื้อมาเนี่ยมีโฉนดทั้งหมดนะแต่ไม่ใช่เป็นผู้ที่อยู่ดั้งเดิมตามวัตถุประสงค์ของการจัดสรรที่ดินผืนนี้
ฮะ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยกลายไม่รู้ว่าเป็นสวรรค์หรือเป็นอะไรของผู้ที่ เป็นนักธุรกิจนักการเมืองผู้มีอันจะกินทั้งหลายแหละ
ครับก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมาเป็นข่าวเป็นคราวเป็นระยะระยะเกี่ยวกับที่บริเวณเนี้ยนะเดี๋ยวก็ไปโผล่ที่ตรงนู้นที่ตรงนี้ทีว่ามันงอกมันไปทับไปขยายเขตอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ที่เป็นไฮไลท์ก่อนหน้านี้ที่เกิดก่อนจะเปิดไอ้เจ้าเทมส์วัลลีย์นี่ก็คือแรนโช
อืม ครับ ครับโอ
อันนั้นก็คือธ
้
นดลสุวรรณฤทธิ์เนี่ยก็
ที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตร
ก็เด็กผู้กองอ่ะว่าง่ายๆจู่ๆก็ไปลุยพื้นที่ตรงนี้
ฮะ
นะฮะ
เขาก่อนจะลุยพื้นที่ตรงนี้เขาไปไร่ภูนับดาวก่อนแล้วจนกระทั่งมาถึงแลนโชนึงว่านี่แหละ
ฮะ ฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเขตพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมแล้วมันไปลุกเกินพื้นที่อะไรต่างๆ
อืม ครับ
ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลยมาเพ่งเล็งไอ้ที่ดินบริเวณนี้ว่าเอ๊ะมันมีของใครอีก
โอ้มันมีอันอื่นด้วยไม่ใช่
แล้วมันก็มาพลั่วเข้ามาที่นี่แหละฮะมาพัวพันกับคุณ เอมคุณอิงเนี่ยนะฮะก็คือ
เทมส์วัลเลย์เขาใหญ่
ลง ใช่ฮะก็ปรากฏว่ามันเป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่แจ้งในบัญชีทรัพย์สิน
โอ้โห
ของคุณ แพทองธารนะฮะก็ในบัญชีทรัพย์สินเนี่ยแจ้งว่ามีหุ้นอยู่ในบริษัท
แพทองธารครับ
เทมส์วัลลีย์เขาใหญ่โฮเทลนะจำนวน 19,999,999 หุ้นนะฮะ
โอ้โห
ก็ประเมินราคาไว้
หุ้นใหญ่
199 ล้านบาท อันนี้คือในแง่ทุนจดทะเบียนนะแต่ถ้าพูดถึงในไอ้เจ้าเทมส์วัลลีย์นี่ปัจจุบันผมว่าราคาเกินไปเป็นอาจจะแตะพันล้านแล้ว
ครับ อ๋อเหรอครับ
นะ เพราะว่าถ้าไปดู ภาพถ่ายแบบเร็วๆเนี่ยนะ โอ้โหหรูสุดๆไม่เคยฮะไม่มีวาสนาแต่หรูสุดๆฮะ
พี่โก้เคยไปพักไหม <laughs> โอ
แล้วก็ตอนเขาเริ่มก่อสร้างเขาทำกันเนี่ยนะฮะ
้ อือหือ
ก็ราวๆสักปี 2556 นะฮะก็ตอนนั้นเนี่ยก็สองพี่น้องเนี่ยเขาก็ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเทมส์วัลลีย์เขาใหญ่โฮเทลแล้วก็บอกว่า
ครับ
เขาจะเนรมิต โรงแรมหรูเนี่ยนะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก หมู่บ้านเล็กๆในชนบทของประเทศอังกฤษแถบลุ่มแม่น้ำเทมส์
อื
แค่แถบลุ่มแม่น้ำเทมส์กูยังไม่เคยไป้เลย
ม โอ <laughs>
ลอนดอนเคยไปแต่ไปชนบทนี่ไม่เคยไปอ่ะ
อ๋อไอ้คำว่า เทมส์มาจากแม่น้ำเทมส์
ใช่แล้วก็ไปเจอบ้านสไตล์
อ๋อ
English Countryside ไง
ครับ
แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอันเงียบสงบนะแล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆเรียงรายตลอดริมฝั่งแม่น้ำก็เอาแนวคิดนี้แหละมาสร้างไอ้เจ้าเทมส์วัลเลย์เขาใหญ่เนี่ยนะ
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็ลงทุนก่อสร้างก็คงหลายสตุ้งสตางค์อยู่ก็ใช้พื้นที่ไม่มากไม่น้อยสัก50ไร่นะฮะ
โอ้
ก็สร้างโรงแรมคุณรู้ไหมห้องค่าห้องพักเท่าไหร่
คืนหนึ่งเหรอครับผมไม่กล้าเดาครับพี่โก้ครับ
หลักหมื่นนะหลักหมื่นนะ
หลักหมื่นไม่ใช่หมื่นนะ
ฮะ ฮะ
หลักหมื่นนะฮะ
ฮะ
โอ
ก็อยู่ที่ริมถนนติดถนนธนรัตน์กิโลเมตร18 ห่างจากจางขึ้นเขาใหญ่แค่ 5 นาทีเอง
้ อ๋อ อ่า ผมขับรถผ่านครับถนนธนรัตน์เนี่ยผ่านนะไปทุกครั้งก็ผ่านแหละครับ
ผ่าน ครับ ก็อันเนี้ยก็เขาก็ก่อสร้างกันมาปี 2556 นะฮะแล้วก็ ก็เริ่มเปิดให้บริการด้านโรงแรมหรูมาพักใหญ่แล้วก็
ครับ ครับ
จู่ๆเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยนะคุณธีรชัยพันธุมาศนี่ความจริงก็คนไทยรักไทยเก่านะ
อ๋อเหรอครับโอ้โห
ธีรชัยพันธุมาศนี่ก็เห็นพี่กอแก้วเขาแซวนี่ก็ได้ดิบได้ดีไปแล้วก็ขอให้เจริญเจริญอะไรก็
ฮะ อ๋อ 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 แต่เดี๋ยวขอแทรกนิดหนึ่งเขาเรียกกอกกี้แล้วตอนเนี้ย
กอกี้กี้กี้
<laughs> ครับอ่า อืม
ก็ เลยงงเลยไปถึงตรงไหน
<laughs>
คุณธีรชัย
เอา ธีรชัยพนุมาตร
แกก็มาเปิดประเด็นว่าเนี่ยไอ้ที่แปลงเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ต้นน้ำ
อือฮึ
watershed นะแล้วก็
ครับ
ไม่ได้จดทะเบียนโรงแรมด้วยก็คือ 2ประเด็น
ครับ ครับ
ประเด็นแรกก็คืออยู่ในพื้นที่ต้นน้ำมัน
อือฮึ
ออกโฉนดได้ไง
อือฮึ
2ไอ้ที่จะทำเป็นโรงแรมเนี่ยตอนแรกไม่ได้จดทะเบียนโรงแรมนะแล้วมาเปิดเป็นโรงแรมได้อย่างไร
ครับ ครับ
ก็แล้วก็ท้าความไปคล้ายๆที่เราพูดแหละนะฮะว่ามันมีการไปตรวจสอบเกินไปพื้นที่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา
อือฮึ อือฮึ ครับ
ก็ ถ้าไปดูจริงๆเนี่ยเท่าที่ไปสืบค้นเนี่ย
ครับ
กว่าจะมาถึงมือ ของตระกูลชินวัตรนี่ก็เปลี่ยนมาหลายทอดนะ
ครับ อืม
ทอดสุดท้ายเนี่ย มาถึงบริษัท PD เขาใหญ่
ครับ
ปี 60 นะแล้วต่อมาเนี่ยก็ถึงจะเอามาทำเป็นโรงแรมนี่แหละนะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องสิประเด็นปัญหามันก็คือว่าที่ดิน
อืม
ตรงเนี้ยมันแบ่งเป็น4แปลงแล้วก็มีโฉนดทุกแปลงนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ มีการตรวจสอบดูแล้วเนี่ยมันก็มี point ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมันหนึ่งคือมันไปลุกล้ำพื้นที่ไอ้ที่เรียกว่า watershed area หรือพื้นที่ต้นน้ำลำธารหรือไม่ตามมติครม.
อืม
25 พฤษภาคม 2514 ที่เขา
ครับ
ให้สงวนห่วงห้ามไว้ไม่ให้มีการเข้าไปทำประโยชน์และไม่ให้ออกเอกสารสิทธิ์ใดๆอันนี้ปี
อืม
14 ทีนี้เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ทาง
ครับ
คุณธีรชัยแกบอกว่าไปตรวจสอบแผนที่กับกรมพัฒนาที่ดินนะที่จัดทำโดยกิสด้าแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามันเป็นการลุกพื้นที่ไอ้ต้นน้ำที่ว่านี้เพราะนั้นแกก็ยืนยันว่าเพราะนั้นมันต้องเพิกถอนนะฮะ
อืม โอ้
ก็เป็นเรื่อง
มันมีอยู่2ประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยที่เห็นวราวุฒิศิลปะอาชาที่
อ่า
เก้าอี้ติดสปริงนะไม่ใช่เด้งออกนะเด้งรับแทนทันทีเมื่อคืนเพราะว่านายกรัฐมนตรีนายกไม่อยู่นะก็ลุกขึ้นชี้แจงก็บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ใช่เป็นพื้นที่ต้นน้ำ
ก็นายกไม่อยู่ อืม
ทำให้ผมนึกถึงสมัยที่ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่ท่านไปมีที่นะใบพบท5อะไรทั้งหลายอยู่ที่เขาใหญ่เที่ยง
อืม
นะฮะพื้นที่ตรงนั้นก็ถูกระบุว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำชั้น A ไม่สามารถที่จะเอาไปอะไรได้
อืม
กรณีเมื่อคืนนะคุณวราวุฒิศิลปะอาชาก็บอกมันไม่ใช่พื้นที่ต้นน้ำอย่างที่ว่าแต่ถ้าไปดูที่พี่โก้บอกเมื่อสักครู่นะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำแต่มติคณะรัฐมนตรี 25 พฤษภาคมปี 54 ให้สงวนห่วงห้ามไว้ไม่ให้มีการเข้าไปทำประโยชน์และไม่ให้ออกเอกสารสิทธิ์ใดๆในพื้นที่ตรงนี้เพราะถูกกันไว้เป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธาร
อืม
ไม่ใช่พื้นที่ต้นน้ำหรือว่าพื้นที่ชั้นเอแต่ถูกกันไว้ด้วยมติครม.ตรงนี้ว่าให้เป็นพื้นที่สำหรับเป็นต้นน้ำลำธาร
อืม อ่า